สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ ที่น่ารัก พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับเฮือนอยู่กับฮ้านคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีก ช่างเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะ แต่ละมื้อช่างก็เปลี่ยนแนวเฮ็ดคู่มื้อซะว่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมื้อนี้เพิ่นพากันเฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดแล้วโรงรถนี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มุงหลังคาแล้ว มุงหลังคาแล้ว หยุดก่อนเพิ่นว่า บ่ทันเทพื้น เพิ่นพากันกระโดดไปเฮ็ด พู้นพี่น้อง ฝังหลักฮั้ว พู้น ไปฝังหลักฮั้วบัดนี้ เพิ่นว่าหลักฮั้วยังบ่หลาย ฝังหลักฮั้วก่อน ให้มันแล้วจั่งสิกระโดดมาเทพื้นเนาะ งานหลายขนาดเลยช่างเฮา สองคน ฝังหลักฮั้ว ที่งานที่ยังมีเนาะ ฝังหลักฮั้ว เทพื้นที่จอดรถ แล้วก็เฮ็ดเฮือนน้อยหม่องหนองปลา สามงานเลย ตอนนั้นก็เฮาก็ได้แต่ฝังเสาไว้ แล้วก็หยุดอีก กระโดดไปกระโดดมาพี่น้องเอ้ย สองคนงานผัดสามอย่าง สี่อย่าง มาแล้วก็สิเฮ็ดกำแพงอีก ป๊าดโต สงสัยช่างสองคนนี่ เดือน 6 พู้นแหละสิหยุด ยามลงนาพู้นแหละ ซั้นแล้วก็อยู่ในนี้ตลอดเลย เฮ็ดแต่ในนี้เลย อันนี้เพิ่นก็พากันฝังเสา เสากำแพง ดีเนาะพี่น้อง มีงานเฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่ถือว่าดีเด้พี่น้องเอ้ย บ่เลือกงานก็ต้องมีกินเพิ่นว่า งานแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ คันงานเขยหล่าก็คือถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปลงยูทูบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เป็นงานอีกงานหนึ่ง อันนี้ก็คืองานของเขยหล่าพี่น้อง ถ่ายคลิปลงยูทูบ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนเบิ่งแหน่เด้อ เป็นงานเนาะ งานคือเงินเพิ่นว่า นี่ อันนี้ก็ฝังแล้วแล้ว แต่ยังบ่ได้ไปต่อ หยุดซะก่อน เพิ่นไปเฮ็ดโรงรถ โรงรถก็ยังบ่แล้ว ที่จอดรถก็หาก็มุงแต่หลังคา หยุดอีก กลับมาฝังเสา เพราะว่าฝังเสาก็ยังบ่ทันแล้ว ฝังเสาแล้วก็เน่งตาหน่าง หลายอย่างหลายแนว ดีแหละพี่น้องเอ้ย มีแนวเฮ็ด คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ คันบ่หาก็บ่มี ค่าครองชีพก็แพง ก็ต้องดิ้นรนสู้กันไป อิหยังก็แพงเดี๋ยวนี้ หมากพริกแป้งนัวหัวหอม เพราะฉะนั้นมีหยังก็เฮ็ด โซลาร์เซลล์ก็ยังบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องนี่ ทั่งไว้แล้วยังบ่ได้ใช้เลย ทั่งไว้แล้วเป็นอาทิตย์แล้ว ยังบ่ได้ใช้เลย ลุงเพิ่นว่าสิใช้แล้วก็สิปล่อยน้ำลงหนอง เดินสายไปตามนี่แหละ ปลูกผักปลูกแนวอยู่แนวกิน แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดเลย สิเฮ็ดพร้อมกันหลายๆอย่างก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันต้องค่อยๆทีละอย่าง แล้วไปทีละอย่างทีละอย่างเนาะ อันนี้ก็บัดถ้าเฮ็ดแล้วนี่คักเลยพี่น้อง ปลูกแนวอยู่แนวกินก็แบ้ก็เข้าบ่ได้ งัวควายก็เข้าบ่ได้ เพราะมันเป็นหลักปูน มันก็น่าสิทนกับการกระแทก โอ้ มันคือคอนซั่นน่ะ คือคอนโลเละโลเละอยู่ มันบ่หงายซะบ่คันแนวนี้ ฮั้วด้านนี้ก็สิติดกับโรงเรียนประถม เพิ่นก็อ้อมมาฮอดมุมเห็ดปวกออก นี่พี่น้อง แถวนี้แม่นป่าเห็ดปวกหมดเลยแถวนี้ มันก็อ้อมมาฮอดนี้เนาะ ฮอดเสาไฟป้าดำ แม่นบ่ แม่นเนาะ เสาไฟป้าดำ แถวนี้น่าสิบ่ได้ขุดบ่หรือแนวใดเนาะ สงสัยปะแนวนี้เลย เสานี่มันเตี้ยกว่าซุมพุ้นบ่ลุง หรือส่ำกัน นี่แหละ
ส่ำกัน
ซุมนั้นก็ 150 บ่
107
107 อันนี้ก็ 107 บ่
มันมี 105 อยู่ได้ เราสิมาอ้อมเอาเนี่ย
เออ มี 150 นำ อันนี้ สงสัย อันนี้นะ เขาเจ้าบ่ได้ขุดบ่ ปะแนวนี้บ่
จักแหละ ขุดคือเป็นขุด
ว่าไปแนวนี้มันสิแม่นเนาะ
แม่นอ้อมตาหน่างมาเลย
ถามเบิ่งก่อน บ่ฮู้คือกัน ตัวนี้เสาไฟประดำอยู่ใน พู้นแหละพี่น้อง ฮอดหม่องพ่อไก่น้อยจับพู้น เพิ่นย้ายหลักไว้ก่อน ย้ายหลักไว้แล้วกะกอยปูนถม ถมแล้วกะเน่งตาหน่าง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี